สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุมคนครับผม พี่น้องมา ขนข้าวซอยแหน่ เอายาวยาวยาวพอละครับ เกี่ยวแล้วพี่น้องเกี่ยวแล้ว เกี่ยวหญ้าแล้วเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง เขาอยู่ ผู้ใดบ่มี เฟืองให้งัวก็มาเอาเด้อ หลายขนาดเลยพี่น้อง เอ้ย เออ เออ ครับครับครับพี่น้องครับ โชเฟอร์นี่โหดขนาดได้พี่น้องเลย นั่นมุมกกขาดมุมกกอันพะยอม เออขึ้นนั่นละ ยีไกลๆเนี่ย เบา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  เบาเบาเออเบาเบา มันจะตีโค้งก็ได้เด้ ไปไปห่างห่าง เดินหน้าไปอีกไกลๆ พอพอ ถอยถอยถอย เอาพวกคุณก่อน อย่ามาอย่ามา อย่าไปเลย พอพอพอ พอแล้วพอแล้ว ปึ๊บขึ้นไปหำ โอ้แน่ถุงคือแตก เอามาเปลี่ยนก้อนถุงอ่ะ โอ้ยเสียดายเขาเลย กระสอบแตก กระสอบไหม้มานี่ เอ้ากระสอบใหม่นี่คือแตก โอ้ ไปไปไป เอาคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง นะครับขนเขากัน มากะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ